สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมานะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆได้ติดตามข่าวนะครับ ทั้งในสื่อต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในสื่อออนไลน์ หรือว่าจะเป็นในช่องทีวีต่างๆนะครับ เขาก็ได้มีการเสนอข่าวในเรื่องของสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเราเนี่ย ก็มีหลายบริษัทนะครับ ที่มีการเข้าไปลงทุนในประเทศเมียนมา แน่นอนครับ การที่เกิดสถานการณ์ประมาณนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อรายได้ต่อธุรกิจของบริษัทที่ไปลงทุนในประเทศเมียนมาเช่นกัน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านในข่าวนะครับของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับเขาก็มีการมาพูดถึงเรื่องตรงนี้นะครับ โดยหยิบในส่วนของบทวิเคราะห์ของบล. DBS Vickers ประเทศไทยนะครับ ได้มีการมองสถานการณ์การเมืองในเมียนมาเข้าขั้นรุนแรงกว่าที่หลายฝ่ายประเมินเอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจไทยที่เข้าไปลงทุนในเมียนมามากกว่าที่คาดการเอาไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในเนื้อข่าวนะครับก็ระบุว่ากลุ่ม PTT นะครับมีหุ้น OR ที่มีธุรกิจร่วมทุน ธุรกิจคลัง และค้าส่งปิโตรเลียมนะครับ ความจุคลังสินค้ากว่า 1 ล้านบาร์เรล แล้วก็ LPG กว่า 4.5 พันตันนะครับ ซึ่งแผนเดิมจะสร้างเสร็จในปี 2564 ปัจจุบันนะครับสร้างไปแล้ว 65% และร่วมทุนธุรกิจสถานีบริการน้ำมันและค้าปลีกที่มีเป้าเปิดใน 70 แห่งภายในปี 2566 ขณะนี้กำลังก่อสร้างอยู่ใน 2 สถานีนะครับ ซึ่งธุรกิจร่วมทุนมีแนวโน้มว่าจะล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้ด้วย ในขณะที่หุ้น PTTEP นะครับ หรือว่าปตท.สผ.ก็มีธุรกิจสำรวจและผลิตก๊าซซึ่งรายได้ที่มาจากเมียนมาเนี่ยประมาณ 10% ของรายได้รวมทั้งหมดนะครับ และได้รับอนุญาตให้เริ่มโครงการ Gas to Power ครบวงจรขนาด 600 เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหาพันธมิตรท้องถิ่น คาดว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับ จะล่าช้าลงกว่าแผนเดิมที่กำหนดเอาไว้ก็คือในปี 2565 แล้วก็มีในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับ ได้แก่หุ้น BBL ที่มีสาขาอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าลูกค้าที่จะเข้ามาจะต้องมีการนัดหมายเข้ามาก่อน ก็เลยทำให้จำนวนธุรกรรมนะครับ ลดลงในช่วงที่ปัญหาทางการเมืองมันรุนแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ้น K-Bank นะครับ ก็ให้พนักงานคนไทยที่อยู่สาขาย่างกุ้งเนี่ยเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทย ส่วนพนักงานที่เป็นชาวเมียนมานะครับ ก็ให้เลือกว่าจะทำงานที่ออฟฟิศหรือว่า work from home แต่ว่าผลกระทบต่อธนาคารเนี่ยค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราสามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านทางมือถือหรือว่าผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าที่ควรนะ แล้วก็นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายๆบริษัทในประเทศไทยนะครับที่มีการเข้าไปลงทุนในเมียนมาและได้รับผลกระทบนะครับอย่างเช่นหุ้นเมกาเนี่ยที่มีรายได้จากเมียนมาประมาณ 40% ของรายได้ทั้งหมดนะครับหุ้น OSP นะครับที่มีรายได้จากเมียนมาประมาณ 9% หุ้น SCC นะครับมีรายได้ที่มาจากเมียนมาน้อยกว่า 5% หุ้น EON นะครับที่มีรายได้จากเมียนมาประมาณ 1-2% แล้วก็จะมีหุ้น TTCL หุ้น Delta หุ้น BA แล้วก็กลุ่ม CP เบทาโก แล้วก็ไทวาอะไรพวกนี้นะครับเป็นต้น ซึ่งหุ้นเหล่านี้นะครับแน่นอนว่าได้รับผลกระทบจากความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศเมียนมาพอสมควรนะครับก็แล้วแต่สัดส่วนในการเข้าไปลงทุนในประเทศเมียนมานะถ้าเข้าไปลงทุนเยอะนะครับก็ได้รับความเสียหายที่เยอะตามมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังจะเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับก็ลองเข้าไปดูโครงสร้างรายได้นะครับว่าเกิดในประเทศไทยเท่าไหร่เกิดในต่างประเทศเท่าไหร่แล้วต่างประเทศเนี่ยเป็นประเทศอะไรนะครับประเทศเมียนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับว่าจะลงทุนกับหุ้นเหล่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหุ้นที่มีการไปลงทุนในประเทศเมียนมาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เท่านี้นะครับก็มีอีกหลายๆบริษัท เพื่อนๆก็ต้องไปดูในเรื่องของโครงสร้างรายได้นะครับว่าโครงสร้างรายได้ของหุ้นที่เพื่อนๆสนใจเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเท่าไหร่แล้วก็เกิดขึ้นในต่างประเทศในประเทศเมียนมาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะส่วนลิงก์ข่าวอันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้อีกทีละกันนะครับเพื่อนๆสนใจอยากจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ